ครับเป็นเรื่องที่เราทุกคนร่วมอนุโมทนากันนะครับมีพระเอกหนุ่มชาวอินเดียที่เคยรับบทบาทเป็นเจ้าชายสิทธัตถะในซีรีส์พระพุทธเจ้าครับเข้าอุปสมบทที่วัดธาตุทองพระอารามหลวงเพื่อศึกษาหลักธรรมในพุทธศาสนาเมื่อวานนี้ครับ กากันมาลิกนะครับเป็นพระเอกหนังชาวอินเดียเดินทางมาที่ประเทศไทยเพื่อเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ ศึกษาหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเรื่องของการเป็นนักบวชแล้วก็เรียนรู้วิธีสันติภายในวัดธาตุทองพระอารามหลวง หลังจากนักแสดงคนนี้เคยได้รับบทบาทเป็นเจ้าชายสิทธัตถะในภาพยนตร์ศรีทัตถะโคตมะจนเกิดความเลื่อมใสศรัทธาในพระธรรมและได้ศึกษาคำสอนของพระพุทธศาสนาโดยเขาตัดสินใจเปลี่ยนจากศาสนาฮินดูมาเป็นศาสนาพุทธเพื่อบวชโดยเฉพาะครับ กากันได้เข้าพิธีอุปสมบทด้วยความเรียบง่ายนะครับและได้รับฉายาทางธรรมว่าอโศโกซึ่งหมายถึงผู้ไร้จากความโศก โดยจะมีการจำพรรษาที่วัดธาตุทองเป็นเวลา 15 วัน หลังจากนั้นจะเดินทางกลับประเทศเพื่อนำหลักธรรมคำสอนที่ได้จากการปฏิบัติธรรมที่ประเทศไทยไปเผยแพร่ให้กับชาวอินเดียต่อไปครับ คุณกากันหรือว่าพระกากันณขณะนี้เปิดเผยว่าไม่ต้องการให้คนอินเดียเปลี่ยนศาสนามานับถือศาสนาพุทธครับแต่เพียงต้องการให้ศาสนาพุทธไม่สูญหายในประเทศอินเดีย จึงอยากจะมาศึกษาเรียนรู้ข้อปฏิบัติของพระในประเทศที่เป็นศูนย์กลางศาสนาอย่างประเทศไทยอย่างแท้จริงจึงได้ตัดสินใจอุปสมบทในครั้งนี้นะครับคือตอนที่คุณกากันพระกากันเนี่ย เล่นบทบาทเป็นเจ้าชายสิทธัตถะก็จะต้องมีการศึกษาเรื่องของหลักธรรมด้วย
ครับ
เพื่อที่จะให้เข้าถึงตัวละครนะครับทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าแล้วพระกากันเนี่ย
อืม
ไปศึกษาหลักธรรมข้อไหนที่ทำให้ตัดสินใจบวชมีเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของความยึดมั่น
ครับ อืม
ถือมั่นการละจากสิ่งต่างๆไปนะครับซึ่งก็อยู่ในหลักธรรมเรื่องของอุปาทาน4ครับความไม่ยึดมั่นถือมั่นอย่างเช่นเรื่องของกามคุณรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆนะครับรวมไปถึง
ครับ อืม
ทิฏฐินะก็เป็นหลักธรรมที่ทำให้คุณกากันเนี่ยตัดสินใจที่จะศึกษาเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ ครับก็ต้องบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนั้นเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าเปลี่ยนชีวิตของคุณกากันไปเลยนะครับ
ครับ
และเขาเนี่ยยังได้เปิดเผยข้อมูลผ่านทางเพจไตรรัตนภูมิด้วยนะครับว่าในการเดินทางมาที่ไทยเนี่ยครับทำไมต้องเดินทางมาคือคุณกากันเขาบอกว่าส่วนตัวเขาเองเนี่ยค่อนข้างที่จะเชื่อในเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดนะครับเขาก็เชื่อว่าที่ผ่านมานั้นเขาอาจจะทำกรรมดีๆไว้ในประเทศไทยนะครับแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยมีความรู้สึกเชื่อมโยงแล้วก็มีความผูกพันและที่สำคัญเขาบอกว่าอาจจะเคยเกิดในประเทศไทยก็ได้
ครับ ครับ
ทำให้เขาเนี่ยมีความเชื่อมโยงผูกพันแล้วก็กลับมาบวชที่ประเทศไทย คือหลังจากที่บวชเสร็จเนี่ยเรียนรู้ในเรื่องของการปฏิบัติตัวของพระสงฆ์แล้วเนี่ยนะครับเขาก็ตั้งความหวังว่าอย่างที่บอกไปคือกลับไปเผยแผ่พุทธศาสนา แต่ไม่ได้หวังว่าจะให้คนอินเดียเนี่ยมานับถือพระพุทธศาสนาทั้งหมดนะครับเขาบอกว่าแค่อยากจะเผยแผ่ธรรมะเท่านั้น
ครับ
เพราะว่าแม้อินเดียเนี่ยเขาบอกว่าหลายคนจะรู้ดีว่าเป็นดินแดนต้นกำเนิดของพระพุทธศาสนา แต่ถ้าไปดูตัวเลขของคนที่นับถือพระพุทธศาสนาในอินเดียนั้นมีแค่ 1-2% เท่านั้นเองนะครับ
ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวฮินดูนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็จะมีชาวอินเดียจำนวนมากเหมือนกันนะครับที่บินมาเมืองไทยเพื่อที่จะมาศึกษาธรรมะแล้วก็มาบวชในทางพระพุทธศาสนาด้วยนะครับ